นี่
ตัดผิดบอก
หาว่าอะไร
เออนั่น มาแล้ว
พี่กิ๊บ ดี
ไปแล้ว
ก็ถ่ายได้นะ
เมื่อยเลยเฮ้ย
หัวมือด้วยนะเรา
ไม่หนูไม่แจ่มวะ
แล้วก็เอามือลูดออกเลยนะ
คอยมือลูกละเมื่อยปะ
ใช่บาสลูดที่กูลูดไปถึง
โอ้ของหนูไม่มี
หัวกูสั้น
ของหนูไม่แจ่มอ่ะ
ไม่ใช่ลูดออกเลยตัดแล้วบาสเดี๋ยวต่อใหม่ได้
มาแล้ว บะ
เอาสวิงเข้าเสียบล้อไว้เดี๋ยวให้มันลากเข้ามาเอง
เป๊ะ
ตัดที่ให้ตัดสายของไอ้เนี่ย
กัดตรงแถวทุ่นอะ
กรรไกรกูมี
โอ้ตัด
เอาออกไปแล้วสายก่อนมั้ง
เดี๋ยวกูตัดเอง
แม่งก็เลยพี่กี้ตั้ง
เอาสวิงตีน้ำดิให้ปูก่อน
เก็บเว็บ
มาแล้ว
แค่นี้เราเมื่อย ให้ทายปลาอะไร
ปลาสวาย
ยีโซกมีเขียด
ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ว่ะ
นี่ไง
เอาสวิงแช่น้ำเลยบ้านแช่ลงไว้ ให้มันลากเข้าเอง
ปลาอะไรนะ
สวาย
ไหวใหญ่
ใช่เลย
บอกแล้วไอ้หวายไม่เชื่อกัน
สวายใหญ่
ไอ้นั่นไอ้ปลายนั่นไอ้
เนี่ย
โอ้โหน้ำพุ่งๆหมดแล้ว
ให้มันลากเข้ามาเอง เอาแช่ไปเลย
เออ
เอาหัวมา
ไปนู่นแล้ว
ใหญ่แน่โอ้โหบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่จริงๆแหละ
เบอร์คัน
รอนานแล้วใช่ไหม
รอมานานรอมานาน
ยิกยิกมันยิกยิกว่ะ ไปเลี้ยวเลยไม่ใช่ยี่สก
ยีจุกว่าใช่ด้วยแดงแป๊ด
อืม
อ้าวไอ้ลิงไหนฮะไอ้ลิงไหน
เอาปืนยิงเลยป่ะปืนตรวจเลยป่ะพี่
ไอ้ตบ
เลย มันใหญ่เท่าพี่อยู่เลย
แน่เดี๋ยวปลาเป็นแผลฮะ
ไซส์ 6ไซส์7
แชมป์
เล่นแค่ละสายกูเนาะ
แชมป์ มึงมาดูที่อะไรวะ
ปล่อยมันไม่ต้องรีบ
มึงมาดูอะไร
จะรีบทำไมอ่ะ
เหนื่อย
ผมรีบไปดูเรื่องเลย
เวลาเรามีเยอะ
ตกเยอะ
โอ้ยตัวไหนเดี๋ยว
6 โล
6-7 โลได้
โอ้ยอย่างดีที่ว่าได้อย่างนั้น
เยอะ ไอ้เหี้ย
คุยเราคุยเพิ่งไม้สุดท้ายเลยเนี่ย
เออบอกมาเถอะกูไปแล้วนะกูว่ากัน
ขอยืมไฟหน่อยนะ
ร้องอูอูอู
มันเห็นคนเรื่องที่ไม่ยอมอ่ะ
มา ใครจะแอค
เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปลงเฟซไม่ต้องถ่าย
วิทเข้าเหมาะจะแล้วโคตรเลย
กินอะไรนะ
สายของไอ้
เดินลงไปอีกหน่อยได้ไหม
กี่ปอนด์นะพี่นุ่น
4 ปอนด์ เฮ้ยของพิกิตมันยอมยากมันยอมง่ายกันนี่นะ
ของขีดสายใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
4 ปอนด์นี่ว่าได้นะ
กี่ปอนด์ไง
ปอน
4 ปอนด์
เท่ากัน
แต่มันโอ้ยไม่เข้ายาก
ไม่เดี๋ยวมันก็ออก
ยิงสวนเลยได้ปะ
เออเอาปืนขึ้นปืน
โอ้ยบ้าไปยิง มันโหดเกินไป
ยิงหางให้เราอะ
ถ้าเกิดสายกูนี่ไม่ต้องเยอะเลยนะ
จังไรพอ
โอ้
ยิงกันนิ้วกูอะ
จับได้สาวอะไรไงขนาดอัตภาพ
ยิงกันนิ้วกูอะ ที่ไหนได้พ่อนะกูยิงมาตัวนะ
อุ้ย
ไปไหน
อะไรพวกนี้
ไปไหนแล้ว หมายไปตั้งแต่ไม่รอแล้วตัวนั้น
ไอ้หนุ่ย มึงเอาปาก
ไม่มาเลยวะ
ให้มันอิบน้ำให้ได้ดิ หมดแรงเลยไม่เชื่อกูนี่ เอาปากให้มันดูดอากาศให้ได้
เอ้ยหนุ่ยไม่ต้องเครียดมากปล่อยมันเดี๋ยวสายตีเกี้ยวค่อยๆเล่นไปไม่ต้องรีบ
เมื่อย
อีวันนั้นกูอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยกูเลย
ไม่เหี้ยตุ๋ยไม่ออกมาเลยนะ
ปลาอะไรโตโห 27 โลอ่ะถึงก็ต้อง
มันจะมาตื้อใต้
ไม่เหี้ยเลย
นั่งอัดอ่ะที่ไหนที่นี่เนี่ย ที่บ่อนั่งอ่ะ เอากลับมาคือ เอากลับมา
สายมันเล็กด้วยวะ
เฮ้ยโทรศัพท์กูคลิปอ่ะ
สายมันเล็กมันอัดมันบังคับไม่ได้เรื่องเรื่อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเสียวขาด
รีบทำไม
เอาไปละ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าป่าเฮ้ยเข้าป่าเข้าป่ามุดป่าเดี๋ยวมุดป่าเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
ชื่อตุ๋ยอ่ะไอ้เหี้ยน้อย
ไปนู้นจะต้องตื้อมันออกเอาไป
หรือว่ามาวะหรือว่าไม่
โอ้ยมันออก
ไอ้ตุ๋ยดี
นู้นเลยใช่ไหมไม่ออกฝั่งนี้
ของท่วมเลยตรงเนี้ย
ตกใจนึกว่าปลาอะไรวะปึ๊กปื๊ดปื๊ดปื๊ดฉีกไปนู้นเร็ว
ชนะเลย ระดับใหม่แล้ว
เปิดโมไปนู่น
ขาก็ยังไม่หายปวดเลยไอ้เหี้ย
ไปตู้นเร็วทีละเอ็นโอ้โหเห็นเอ็นโอ้โหตกใจอัดแม่งไม่สนแล้ว
ไม่เหี้ยขากูบวมยังไม่หายไอ้สัส
จังหวะอยู่ทีแรกมันไม่หนักไง
กระตึกตื้อตื้อ
เฮ้ยเข้าป่าเฮ้ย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 
เฮ้ยเข้าจริงๆอ่ะ
ไม่หลุดล็อกบอส เข้ามาแล้ว
ไม่มาไม่ยอมมาเลยวะ
ยีสุ
ขึ้นปืนเลย
นะ
ขึ้นปืนเลยไหม
เออ
เอาจริงๆนะ
ยิงสายมานะ
โหตาย
ฮะ
ตาย
ยิงสายมา
ยิง
หนูขึ้นจริงๆนะพี่เปิ้ล
กูพูดเล่น
เอ้ยบ้า ใจตึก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 เลยเฮียกู
หนูไม่ได้พูดเล่นแต่หนูเอาจริง
นี่ต้องส่งให้ มาละ
หมดมาละแล้วหมดไหม
ยังวะ
มี
ยัง
โอ้ยหนูว่าไป
ฝั่งให้หมด ต้องหมดเดี๋ยวนี้
ให้จิบปากเอาให้จิบปาก
แชมป์ร้องหู
มีโอกาสเราให้จิบปาก
ใหญ่ปะ
ให้จิบน้ำให้จิบ
แต่
มีหนูว่าได้9
น้ำ
โลอีกเนี่ย
โอ้โหหมดแรงแล้วเนี่ย
ได้ ไปวันนั้น9โลอ่ะ
ถ้าเป็นกูนะกูอัดหัวลอย
ถามพี่กิตดิ
แต่มันทำอะไร
มันอาจไม่ได้คันกูอ่อนสายมันน้อยจะ
กูไปเจอตรงนู้นแล้วไอ้กูบอกปลาไหลปลาไหล
สายมันโอ้โห
มาใครแจ้งว่า
ปลาไหลพ่อ
ฝีปากดีกว่ากันมาประมาณกี่โลมาตัวเนี้ยมา
พี่ว่า6 โลอะไรนะ
ว่า6 โลกว่า
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอเห็นตัวก่อน
ไหนว่ามีปลาไหลไหมเปล่าวะเนี่ย
เพราะว่าเคยได้6 โลมันกะถูกอะ
กูปลาไหลปลาไหลกูบอกปลาไหลพ่อไง
ตัวรุ่นใหม่ๆไม่ใช่รุ่น แต่ของพี่กิจมันโอ้โหเนาะ
ได้ยินเสียงไหมล่ะ เสียงจ้าซื้ออยู่อ่ะ
ของไม่กินมันหนา
แต่มันโอ้โหมันแต่
ตัวมันหนา
มันยอมแต่มันยอมง่ายกว่าพี่กิจอะ
ผมว่า7 โลได้มา
อยู่ระดับ6 โล7 โล
อ่ะผมว่า7 โลได้นะปลาตัวเนี้ย
ประมาณนี้
หกว่ะ
ว่า6นะ เคยได้มันตอนขนาดนั้น6
หนึ่ง
หนูว่าไม่หั่นอ่ะเหลือที่ละโลอ่ะ
แม่บนอยากกินอยู่พอดี
แน่
เฮ้ยเอ้ย
ปากอ่ะเอ้า
ไม่มา
นั่นหนูไม่หั่นหมาไอ้ทึม
ยอมเห็นแล้วพอเห็นไปเห็นทักวิ่งไม่เอา
มันเห็นในบาสเรื่องเรื่องอ่ะ
หนูว่าไม่ทำกันที่บ้านไอ้ทึม
ไอ้บาสบอกไม่เอาไม่ยอมเลยอะ
ที่ละโลอ่ะ
ยอมยากมันยาก
โลครึ่งอย่างนั้นอ่ะกูหันกันไปอ่ะ
เนี่ยถ้ามาใกล้บัส
วันนี้ครับ
เอาส่วนท้ายเลยนะ
จากเป็นผู้ถ่าย
เอาอีกแล้ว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 เดี๋ยวปลาไหลพ่อ
ได้เล่นเองแล้ว
ลากเข้ามาแค่หน่อยแค่หน่อย
<laughs> ในที่สุดก็
กูเห็นอ่ะ
บัสจ้วงเลย
ไม่นะ มึงจ้วงเลยถ้าเกิดมันมาดักรอเลย
ในที่สุดจากผู้เล่นจากผู้ถ่ายครับก็ได้เป็นผู้เล่นเองนะครับในที่สุดนะครับในที่สุด
นี่หนูลงไปเองไหมกระโดด กุ้งสาวเลยนะเราอะ เชือก
ช่วงหางก็ได้หัวก็ได้
หมดเลยสดเลยหมด
หัวดิต้องให้หนุ่ยดึงหัวมากูถึงจะจ้วงได้
เฮ้ยหัวก็ได้หางก็ได้เท่าค่ะเนี่ยเอาเลย
โดนเลยปุ๊บ
โอ้โหเฮียลึกจัด
ไม่ต้อง
ลึกจัดลึกจัด
เดี๋ยวมันพันขาด
เดี๋ยวขาดไอ้เฮียลึกจัดมึงดึงเข้ามา
อีกทีร้อยที
มันจะขาดตรงผูก
ใกล้ๆลิงหน่อย
ร้อยทิ้งร้อยทิ้ง ค่อยตื้อมาหมดแล้ว
มันหมดแล้วแต่สายมันเล็กว่าดึงไม่มาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ลิ้นมาเอาไม่ถือไอ้เฮียเดี๋ยวล่นน้ำจังหวะจ้วงปลา
หนูก็เหมือนกันนี่ มาไปเฮ้ยเรากลับบ้านแล้วเราได้เบอร์เครื่องแล้วเห็น
เดี๋ยวทำไม่ต้องรีบ อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปยืนตรงนั้นยืนใกล้ๆไปยืนใกล้ๆ
ไม่ใช่นี่มันติด line stopper นี่มันจะติด line stopper มันจะขาดปลายมันจะหัก
กี่ขวดแล้วเนี่ย
ปักจุ๊บ
เฮียมันเลี้ยวออกว่ะ
เมื่อคืนกูแดกเราขาวสามขวด
มึงต้องทำให้สวิงฟูอ่ะถึงจะง่าย
มันฟูอยู่แต่กูมัน
เด็กเหี้ยเนี่ยมอมกูไอ้เวรทั้งไรเนี่ย แต่ละคนทั้งไรเจี๊ยบหาย
เสียงเบรกก็เพราะกูไม่อยากฟังแล้ว
แต่มอมกูเมากันซะเอง มันก็อย่างนี้คนเราอะ
ไม่ยอมอ่ะ
แรงเยอะว่ะไอ้เฮีย
ยอมยากว่ะ
มันอ้วนตันวะไม่เหมือนธุรกิจมัน9 โลแต่มันเดฟๆไงไม่รู้อะ
แล้วได้เขียวด้วยนะมึง
เฮ้ยของเมื่อกี้กันหนา
เป็นร้อย
หนาพี่กิตอะ
ดูในรูปหนา
สองขวด ก็200
จะกลับอยู่แล้วจะกลับอยู่แล้ว
กะแล้วมันต้องเข้ามาเอาแล้วเห็นมันขึ้นหลายที่แล้ว
หมดไอ้นี่
เอ๊ะคุณสาย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดจริงวะ
มันเห็นไฟด้วยเรื่องมันถึงไม่หันหัวมา
มันไม่หันหัวแล้วก็รออยู่ตรงนี้
พอมึงตามไปปุ๊บมึงก็หนี มันเห็นไฟพี่
แต่คนเยอะอยู่นั่นที่เรามาตักเราตัก
เราต้องคอย
หัวไม่หันวะหนุ่ย
มันเห็นไฟพี่ไอ้บาสนะดิ
มันก็ดัก
บาส
เดี๋ยวจะรักสองไว้นะเดี๋ยวแม่งก็หมดมึงต้องหมดมึงยอมกูคืนนะมึงต้องเดินไปเลยเพราะว่าแม่ง มันจะเข้าป่ายาว
มึงก็พาเยอะเดินกลับบ้านไปเลย
เออเดินแม่งขึ้นคูเมืองนู่นน่ะ เดินอยู่ได้ของกัน
พาจูงปลาเดินเล่นไป
เวลาจับอยู่ป่ะนะพี่
จับดู 7 นาที59แล้ว
ตัว9 โลก็เดินขึ้นได้เลยเนี่ย
ของพี่มัน
ต้องถามเนี่ย
5 นาทีเองอะ
ถาม
แป๊บเดียวจากเดินอย่างงี้ไปไม่
ไอของกูมันวิ่งยาว
เฮ้ยแต่ของพี่กิตเขาถ่ายที่หลังนะ
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายไปดีพี่เปิ้ล
พอดีนะ
ไปดี
เดินออกไปเนี่ยพอเริ่มลากไปก็เดินถ่ายไล่กันออกไปเนี่ย
พี่ดูในคลิป เนี่ย
ก็จะไม่เสียปลาไหลโอ้มึงเลย
มันจังหวะมุมมืดด้วย
โอ้แล้วคันใหม่นี่ซื้อ ได้ดึงสักที
เปิดเลยไง
ไอ้เคียวิทย์สะใจเพราะตึกรู้เลยว่าหนัก
พี่บ้ามีปลาไหลมาปะน่ะ
โอ้ยอีคันนี้กินมัน
อะ แบบวิทย์
ฮะพี่บ้า
นินมาเยอะแล้วตกลงหน้าท่อ
ปลาไหลโป้งไม่ต้องมา
หน้าตัวไหนตรงนี้
โอ้ยไม่เท่าไหรไม่เท่าไหร
ตูปลา ปลาเห็นปลาไหล
เอ้ย
เรื่อง
รอให้ขึ้นดิแล้วจะรู้
กูเห็นง่ายนะ
อยู่ในน้ำมันเต็ม
ใช่ตรง
ใช่ไหม
ใช่แต่มันดึงไม่มาตักตักตักเลยตักสิ
มึงต้องดักอะ
เลี้ยว
มันต้องดักไอ้เหี้ยมึงให้หัวพุ่งมาหากูดิ
มึงช้อนไวๆดิ
วนแล้ววนแล้ววนแล้ว
ปุ๊บเลย
ไปแก
เบ
ดึงกลับมาก่อน
หมด
รก
ดึงกลับมา
หมดไอ้เหี้ย
หมดไปนะ
หมดแล้วหยุดแล้ว
จับลากขึ้นบกเลยได้ไหมนะ
โอ้โหเหี้ยว่าย
เป็นคนไปพุ่งไปเลยในเชียวมันจะขับรถโดด
กูก็อยากจะคว้ามึงไงกูกลัวขาดไอ้เหี้ยเอ็นมึงเล็กจัดแต่เอ็นใหญ่ๆกูไม่กลัวเลย
เห็นก็ขาดหัวแต่
ปื๊ดขึ้นมาเลย
มันขาดจะขาดมันจะขาดเสียวขาดตรงผูกอะแป๊บไปลำหืม
ตัว เนี่ยตรงนี้วะนะ
กูโดดตามเลย
เนี่ย
อยากได้เลยปะล่ะ
ปืนยิงแม่งเลย
ปืนยิงเลย ไม่เอาไอ้เหี้ยเสียของไอ้เหี้ยว่าเผลอจริงเดี๋ยวมันสะบัด
นั่น พอมาเอาขึ้นดิ หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเลยหมดแล้ว
เท่าไร2.5
แต่ผม
โลมันหงายท้องทึกเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้กำลังมัน2 โลนะกำลังปี๊ดปี๊ดดีกับตัวนี้2 โล
2 โลนี่เฮ้าโดดดีด้วย
อุ้ย อู้เลยนี่มันยังโดดได้คือมันประมาณ 5-6 โลถ้ามันไม่โดดอย่างพี่กิตมันจ่ายจัด
โดนไม่ไหว
เบ็ดงอเบ็ดงอ
ดีนะมันไม่ลากไปนู่นเลยอะ
โอ้มันออกนู่นมันไปนู่น
ไปนู่นเลยกองม่วงๆนู้น
เอาปลาไหลครับปลาไหลปลาไหล
อะไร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 
ปลาไหลพ่อ
ไม่ต้องคำว่าพ่อไม่ต้องมาแล้ว
แต่ทำท่าจะโดดนั่นแหละแต่มันหมดแรง
ไปมึนก่อน
ขึ้นปืนเราก็เลยดีกว่า
ชัดไหมพี่กินเห็นตัวชัดไหม
ก็พอได้โอ้ยนี่มันหลายพิกเซลโหด
ไปแย่โอ้ย
หมดแรงแล้วชิบหาย
แต่มันกูดึงเข้ามาไม่ได้ว่ะ
เออ มันยังขืนอยู่อ่ะมันเห็นไฟเรื่องมันเห็นคนเอาซ้อนหางนี่หางเลยน่ะ
กูยิงโดนนั่น แบบ
เออ
เฮ้ยจับอย่างนี้บ้านดึงอย่างนี้เดี๋ยวหักดึงตรงๆไม่ใช่ดึงอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออหาย
โอ้โหใครว่าเล็ก
ไปข้างบนเลย
ใครว่าเล็ก
ไม่ใช่วะ
พี่ถ่ายไปด้วยถ่ายไปมึงจะเพิ่งเลิกถ่ายนะโอ้โห
ประมาณ 7 โล
พี่นุ้ย
โอ้ยเฮียเก้าซะมั้ง
เท่าไอ้ตัวนั้นเลยเนี่ย
เออเท่ากันเลยเนี่ย
ช่างดิเอามือลองเอามือนี่ยกเวลายกตรงนี้ จับอย่างเงี้ยยกเนี่ย
ผ่านไป10 นาที35 36 แล้ว
อย่าเพิ่ง
พี่
เลิกถ่ายไปยาวเลย
กิตว่าเกือบเท่ากันเลยปะ
ใช่ใช่
มันจะดึงไปไหนแล้วคุณนะ
เท่ากันเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่ายกตะข่ายอย่ายกตะข่ายอุ้มตัวมันอย่ายกตะข่ายตะข่ายขาด
รองเท้ามันหลุด
เด็กเป็นไหนวะ
แกก่อนแกเบ็ดเอ้ยยังไม่ต้องแกเบ็ด
ไม่ต้องแกะแกะไม่ได้แกะเดี๋ยวเสียบุคลิก
ไปถ่ายรูปต่อเราอะคนอย่างเราต้องถ่ายรูปลงเฟซ
เฮ้ยเอาตรงไฟดิจะได้ถ่ายรูป
พี่ถ่ายคลิปไปแล้ว
วันนี้หนูต้องถ่ายแล้วล่ะ
โอ้ย มันยอมยาก
เฮ้ยเอารองเท้ากูมาด้วย
ว่าแล้วมันจะไม่ใช่เล็ก
มันยึกยักยึกยักมานานแล้ว
มาวันนี้ไม่เสียเที่ยว
ทำไมในน้ำไม่ตัวเล็กจังวะพี่หนุ่ยจะไม่ขึ้นมานี่ฮะ
ก็เหมือนไอ้ตัวอยู่นั้นเนี่ย
เนาะ
มันเดฟ
เห็นไหมไม่เกี่ยวนะ
นะ
ใหญ่ว่ะรู้ว่า9 โล
น่า6 โลที่แรกว่า6 โลไม่อยู่แล้วเนี่ยนะ
9 ได้ว่ะ9
เข้ากันนะมึงไอ้เดิม
ไหน7-8 โลอ่ะ
ไอ้เดิม
ฮะ
เข้าไอ้ตัว9 โลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ว่าเล็กบอกมา
เข้าไอ้ตัว9 โลเนี่ยป่าตัวเนี้ย
เหนื่อยเมื่อย
ไปกิดเข้ากันเลยเนี่ย
ถ่ายคลิปให้ยาวจนกระทั่งคลิปเมมเต็มไปเลย
โอ้
ไอ้หน่วยจับปลายกอย่างนี้ดิจับเหงือกยกแล้วก็เอาหางชี้มาหาพวก
ได้เป็นคืนพี่ได้เป็น
ดูตัวครับดูตัว
เดี๋ยวที่เบ็ดเดียววันนี้
เดี๋ยวดูที่ติดตรงไหน
นี่ตรงไหนเดี๋ยวดิชิงล่างยาวมันได้ปืนว้าย
โอ้ยติดไปเงือกด้วย
เฮียทำปาก
เนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้หน่วยมันทำปากบอกโอ้โหนะ
เฮ้ย
นิดเดียว
อย่าสิ
อุ้ยเฮียมันติดแบบนี้หน้าบาดเสียวนะพี่
พ่อว่าหนูยังคาใจอยู่เลยนะ
ติดหมิ่นไง
ที่ด่าหนูเนี่ย
ติดแบบนี้หน้าบาดเสียว
ไม่
พ่อ
นะ
อย่าไปออกอย่าไปออกอย่าไปออก
เหนียงปลาไหลเหนียงปลาไหลกันเนี่ย
ฝาใหญ่ติดแบบนี้หน้าบาดเสียวนะครับ
บาสเอาปลาออกจากสวิงแล้วก็เตรียมถ่ายรูปไปเลย
ไอ้เบนซ์เดี๋ยวมึงถ่ายกูด้วย
ยังไม่ต้องเอาออกเพราะเบ็ดอะเอาปลาออกสวิง
เดี๋ยวผมยกถ่ายหน่อย
เออแล้วแต่
แล้ว
มันถ่ายซ้อนได้ใช่ปะ
ก็พอ
ถ่ายเราถ่ายรูปป่ะแชมป์
เออเอามาเอามาเออ
พี่ต้อง stop ก่อน
เดี๋ยวไม่ต้อง stop
โอ้ยของมันไม่ต้อง stop
ถ่ายคลิปถ่ายรูปไปได้ด้วยแต่เราถ่ายคลิปปุ๊บแล้วก็คราวนี้ก็เสร็จก็
พอละปิดเลยปิดไฟเลย
แกะนะ
ถ่ายรูปไปเดี๋ยวจะเพิ่งแกะ
แกะเลย
นี่ครับ
อุ้ยใครเปิดน้ำเนี่ยเละตีนเลยเนี่ย
ยกไม่ไหว
เฮ้ยทำไมน้ำกูไม่มา
โอเคยังพี่
สายอยู่นี่
มึงจะให้ถ่ายรูปด้วยป่ะ
เดี๋ยวตัดคลิปเลยพี่แล้วค่อยเรามาถ่ายกันทีหลัง
โอ้ยจะตัดคลิปทำไมล่ะก็ถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
เอามาต้องแนวนอนพี่เผื่อจะเลือกมุมเลือกอะไรไง
อ่ะ
งี้ก็
แล้วที่เหลือก็ตัดคลิป
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
ล้างมือ
ตัดคลิปเลย